วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกับชาวบ้านแม่คองซ้ายจังหวัดเชียงใหม่กางเต็นท์เลยแล้วก็ใช้ชีวิตกินอยู่กับชาวบ้านเลยจริงๆนะฮะ
คนมันก็คือคนนะคะ คนทุกคนเป็นคนเท่ากัน คนก็คือคน เพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะแบ่งแยกว่าเขาหรือใครควรจะต้องได้แค่ไหนอย่างไร แต่ว่าทุกคนต้องได้สิทธิขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันหมด
พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากร เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมีชีวิตปกติสุขเหมือนคนทั่วๆไป อยากมีโลกใบใหม่ที่เราอยากเรียนรู้ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตเหมือนคนทั่วๆไป เราขอสิทธิแค่พื้นฐานแค่นี้แหละค่ะ
ตอนนี้มันไม่มีสื่อที่จะออกไปเปิดเผยในเรื่องนี้ได้มาเที่ยวกินเหล้าต้มด้วย
เริ่มมีวัฒกรรมคำว่าไร่เลื่อนลอยกับไร่หมุนเวียนไร่เลื่อนลอยเข้ามาทำให้เกิดผลกระทบยังไงทำให้คนในเขตป่ากลายเป็นเขาไม่ใช่เราไม่ใช่คนเหมือนกัน
วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกับชาวบ้านแม่คองซ้ายจังหวัดเชียงใหม่นะเส้นทางการมาของที่นี่นะฮะเป็นทางไปดอยเชียงดาวนะวันนี้ก็คือจะมาเหมือนกับแนวกางเต็นท์เลยแล้วก็ใช้ชีวิตกินอยู่กับชาวบ้านเลยจริงๆนะฮะโดยสมาชิกที่มากับผมวันนี้นะฮะน้องไมค์พัทรวลีนะฮะไมค์บอกเหตุผลที่มาที่นี่จริงๆหน่อย
โอ้ เดี๋ยว วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านแม่คองซ้ายนะคะ ที่เรามาอยู่ที่นี่วันนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีงานสำคัญเกิดขึ้นที่บ้านแม่คองซ้ายนะคะ เป็นงานเปิดพื้นที่คุ้มครองวัฒนธรรม และก็โฉนดสิทธิชุมชนของบ้านแม่คองซ้ายนะคะ แง่มุมของเรื่องสิทธิในที่ดินเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่สิทธิที่รัฐกำหนดมาให้เนาะ ในมุมมองแง่มุมอื่นๆด้วยที่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็อยากที่จะได้โอกาสในการกำหนดทิศทางในการใช้ทรัพยากรของตัวเองด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันงานพรุ่งนี้นั่นก็คือเหมือนเป็นการปักหมุดหมายในการคุ้มครองวัฒนธรรมในพื้นที่แห่งนี้ด้วย บอกว่าเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไรบ้าง เป็นการยืนยันตัวตนของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ว่าพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ เขาเข้าใจในทรัพยากรตรงนี้ เขาเข้าใจในพื้นที่ที่ดินตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะมีสิทธิ์และมีโอกาสในการที่จะคุ้มครองพื้นที่ตรงนี้ด้วยตัวของเขาเองด้วยเหมือนกัน
ผลพลอยได้ของเราคือวันนี้เราก็จะได้มากางเต็นท์นอนกันแล้วก็มากินข้าวกับชาวบ้านที่เป็นคนแถวนี้อ่าพี่น้องแถวนี้แล้วก็ดูบรรยากาศสวยๆที่สำคัญที่นี่มีเหล้าต้มด้วยเดี๋ยวต่อไปไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะเป็นผลพลอยได้ในคลิปไปเลย
กับพี่น้อง <laughs>
เป็นการเอื้อประโยชน์ไงก็คือคลิปนี้มีทั้งประโยชน์ได้เห็นว่าชาวบ้านเขาแบบต้องการอะไรเราเรามาเรียกร้องอะไรกันเรามาทำอะไรกันอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่คนอื่นควรจะรู้เพราะตอนนี้มันไม่มีสื่อที่จะออกไปเปิดเผยในเรื่องนี้ได้มาเที่ยวกินเหล้าต้มด้วย
<laughs>
โอเคไปลุย
ลุย
สำหรับคนที่อยากบินมาเที่ยวเชียงใหม่แบบผมนะผมแนะนำสายการบินไทยแอร์เอเชียนะฮะมีที่นั่งสะดวกสบายบริการน่ารักนะฮะแถมข้าวอร่อยแล้วแถมโหลดได้เยอะด้วยนะฮะตอนไปโหลดนี่เราขนไปยังไงเขาก็แบกให้นะฮะสบายมากแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะข้าวกับชานมของเขาอ่ะอร่อยมากจริงๆฮะผมซื้อข้าวแล้วก็ชานมจากไทยแอร์เอเชียนะฮะมาฝากน้องๆด้วยนี่อันนี้เป็นชานมไข่มุกเดี๋ยวไปแกะใส่น้ำแข็งกินกัน
เราเป็นคนหากโดนย่ำยีชีวิตนี้มีหนเดียว จะไม่ยอมให้ใครเหนี่ยวรั้งให้คนรุ่นหลังต้องเดินเดียวได้
ทางนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะพี่น้องเขากำลังทำจัดเลี้ยงกินข้าวกันอยู่นะฮะน่ากินมากเมื่อกี้ดูมามีเนื้อควายนึ่งกินอะไรกันอยู่บ้าง
แกงอ่อมครับ
แกงอ่อมอ๋ออาหารเหนืออันนี้คือข้าวอยู่ในใบตองอย่างนี้เลย
ครับผม ครับผมข้าวดอยครับ
ลาบคั่วนี่ราดข้าวกินกันอย่างนี้เลย
ป้อนไปยาไปยา
ก็วางลงไป
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็มีประเด็นแหละมีเรื่องการเคลื่อนไหวมาแต่ว่าก็มาดูบรรยากาศตรงนี้แทนนะฮะเป็นการชดเชยไปด้วยสนุกสนุก
งให้เทวดาบนฟ้านั้นเป็นพยาน ฉันจะสู้เพื่ออุดมการณ์สุดท้าย
ไอ้ไอ้นี่คือลาบหมูดิบอ่ะไม่ใช่ลาบควายฮะ
หมูดิบ
จริงเหรอฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่าหน้าหนาวกินได้ถ้าคลิปนี้ไม่ออกไปก็แสดงว่านั่นแหละหูดับตาบอดกันไปเรียบร้อยแล้วลองชิมนะฮะลาบหมูดิบนะฮะตอนนี้มันจะมืดนิดนึงหืมต่อไปเป็นลาบคั่วนะฮะอันนี้ไม่ดิบถ้าคนไม่ชอบกินดิบที่นี่ก็มีฮะหืมผมต้องบอกเลยว่าของชาวบ้านแบบทางภาคเหนือนี่คือเขาจะทำพวกลาบคั่วรสชาติลาบพวกนี้คือจะดีและถึงเครื่องมากดีมากครับอาหารมื้อนี้อันนี้คือเหล้าต้มอันนี้คือผลพลอยได้ของการมาที่นี่ครับหมดแก้วฮะ
จะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาเอามันไป หัวใจของเราเสรี
บรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่นะฮะก็คือมาอยู่แบบแคมป์แคมป์เลยนะฮะคือตรงนี้ก็ต้องแบบกางเต็นท์อยู่แล้วก็ย่างหมูกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกเลยว่าชาวบ้านเมื่อกี้น่ารักมากพวกน้องๆพวกชาวบ้านคือทำข้าวทำอาหารมาเลี้ยงและอาหารของเขาคือฝีมือดีมากเมื่อกี้ผมอาจจะพูดได้ไม่ชัดมากว่าอาหารเขาอร่อยขนาดไหนต้องต้องมาลองอาหารเหนือแท้ๆนะฮะอย่างหนึ่งที่จะแนะนำคือหมูดิบไม่ควรกินแต่หูดับนะฮะแต่ผมก็กินไปแล้วแหละตอนนี้ยังไม่ดับใช่ไหม อะไรนะพี่ ต่อไปนะฮะเราจะไปให้ผู้ใหญ่ตั้งชื่อปากกากระยอให้นะฮะคือชื่อของเขานะฮะว่าเราจะชื่ออะไรกันบ้างนะฮะอันนี้ป้องกับไมค์มาต้องการชื่อทั้งคู่เลยว่าชื่ออะไรบ้าง
ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้
สรุปนะชื่อปากกระยองผมนะฮะชื่อว่าทีควานะฮะแปลว่าน้ำใสนะฮะผลชื่อของไมค์
พอทูค่ะ แปลว่า ดอกดาวเรืองค่ะ
สรุปว่าชื่อที่เราได้จากพี่น้องปากากยอนะฮะก็คือทีควากับพอทูแปลว่าน้ำใสกับดาวเรืองนะฮะครับก็เช้าอีกวันนะฮะวันนี้ก็ตื่นมาบอกเลยว่าวันนี้อากาศหนาวมากแล้วก็บรรยากาศดีมากนะฮะผมตื่นมาผมต้องเดินมาแปรงฟันก่อนนี่แปรงตรงนี้ลำธารนะฮะลำธารที่เขาเรียกว่าคลองท้ายนี่ก็เพราะว่าอยู่ริมคลองนะคลองแปลว่าแม่น้ำนะฮะอันนี้ก็เต็นท์ของเราเห็นไหมอยู่ริมน้ำเลยบรรยากาศดีจริงๆนะฮะและนี่คือเซตอาหารเช้านะฮะก็จะมีข้าวห่อใบตองน่ากินมากพี่น้องตื่นมาทำให้กินนะฮะต้องลองกินผัดผักก่อนนะฮะคำโตต้มเนื้อ
พอทู
บอกเลยอร่อยมาก เมื่อกี้ชิมไปแล้ว มานี่ครับมื้อเช้าคืออร่อยมาก คือก็จะเป็นอาหารอาหารที่ทำง่ายๆส่วนใหญ่เป็นเน้นต้มเน้นผัดแต่ว่ารสชาตินี่คือบอกเลยว่าอย่างอร่อยครับก็ปรุงมาอร่อยมาก กินเสร็จก็จะเอาจานมาล้างตรงนี้นะฮะ
บนทางเดินแห่งอุดมการณ์ขวากน้ำมากมายไกลล้ามตายังคงเดินต่อรอเวลาดวงตานั้นยังลุกโชนจะตะโกนให้ดังสุดเสียงเพลงเป็นสำเนียงด้วยกำลังใจ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะฮะตอนเช้ากำลังจะเดินกลับไปตรงที่เป็นเวทีนะฮะตอนเช้าเขาจะมีกิจกรรมกันประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะแม่นะ
เจ็ดโมงครึ่งเขาเริ่ม
มันเป็นกิจกรรมอะไรครับตอนเช้า
เราเห็นที่เตรียมงานเมื่อวานเนาะจะเป็นการเปิดพื้นที่คุ้มครองวัฒนธรรมนะคะ ของหมู่บ้านแม่คลองซ้าย ตอนแรกก็สงสัยว่าแม่คลองคลองที่แปลว่าคลองหรือเปล่าแบบลำคลองอ่ะแต่มันไม่ใช่ มันเป็นชื่อแม่น้ำ
โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกิจกรรมกันฮะ
แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนอย่างฉันก็มีหัวใจ ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้ หากชีวิต
จริงๆแล้วพี่น้องเขามีวิธีการในการที่จะอยู่กับป่าแบบที่มันมันไม่ใช่แบบที่ภาพแบบที่คนอื่นเข้าใจอะแบบที่รัฐส่วนกลางพยายามบอกว่าแบบการทำไร่มันเอ่อมีปัญหามันทำลายป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่น้องเขาก็อยู่กันมาแบบเป็นร้อยปีแล้วอะแล้วเขาก็อยู่กับป่าได้ แล้วเขาก็ได้รางวัลในการดูแลป่าเอ่อทรัพยากรทุกอย่างก็ยังแบบสมบูรณ์อยู่ คือในบางอย่างรัฐส่วนกลางไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าในพื้นที่แบบนี้ควรจะต้องจัดการยังไง แล้วก็มันไม่ได้ให้สิทธิ์พี่น้องได้มีการจัดการอย่างเต็มที่อะกรมป่าไม้อะเพิ่งจะประกาศให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตป่าสงวนตอนปี สองห้าหนึ่งเก้า เอง ทั้งๆที่พี่น้องชาวบ้านเขาอยู่กันมาตั้งแต่ สองสี่เก้าเจ็ด อ่ะก็มันก็คือการกันให้พี่น้องออกเลย เข้าใจว่าเขตป่าสงวนมันน่าจะออกโฉนดที่ดินไม่ได้ด้วยมั้ง คือทุกครั้งที่มีการรัฐประหารรัฐจะมีอำนาจในการเข้ามาจัดการควบรวมและส่วนใหญ่แล้วอ่ะเอ่อกฎหมายที่เป็นการจำกัดสิทธิ์ในการใช้ทรัพยากรส่วนใหญ่มันจะออกมาในช่วงที่มีการรัฐประหารเนี่ยแหละ ปี สองห้าสามห้า เนี่ยมันมีรัฐประหารรสช.ใช่ไหม แล้วมันก็เลยมีนโยบายอพยพคนออกจากป่า อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วพี่น้องเขาอยู่กันมาตั้งแต่ สองสี่เก้าเจ็ด อ่ะ มันเพิ่งมาประกาศเป็นเขตป่าสงวนตอน สองห้าหนึ่งเก้า ใช่ไหม แล้วอยู่ๆพอมีรัฐประหารรสช.มันก็จะมีนโยบายอพยพคนออกจากป่า คือหมายถึงว่ามันก็เป็นการไล่ที่พี่น้องอ่ะ ให้พี่น้องที่เขาทำกินอยู่ที่นี่อยู่แล้ว บ้านเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าไล่ให้เขาออกไปอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันก็ไม่ใช่เรื่อง
จำความได้ผมก็เกิดอยู่บนดอยนะครับ ก็พี่น้องอาขาส่วนใหญ่จะเลือกอยู่ในพื้นที่ที่สูง ทุกอย่างที่ดินตั้งแต่สมัยเด็กที่พ่อแม่ทำมาหากินและพื้นที่อยู่อาศัยจะเป็นที่แล้วก็เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราที่คู่กับป่า เพิ่งเข้าใจและเพิ่งได้รับรู้เมื่อผมโตขึ้นสิทธิ์หรือว่าในที่ดินที่เราอาศัยอยู่นั้นไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของเราเลย พื้นที่ที่เราทำประโยชน์ พื้นที่ที่เราทำมาหากินนั้น ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของพวกเราเลยนะครับพี่น้องที่อาศัยอยู่ในแต่ละชุมชนในแต่ละพื้นที่โดยโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้บุกรุกป่า ทั้งๆที่เป็นผู้ที่ดูแลและรักษาป่าในผืนนั้นๆอยู่
อย่าเห็นภาพที่พี่น้องชนเผ่าเราเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานเลย ถนนไฟฟ้าสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราไม่สบายเราจะไปหาหมอถนนลำบากมันลำบากมากนะคะเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากร เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมีชีวิตปกติสุขเหมือนคนทั่วๆไป อย่ามีโลกใบใหม่ที่เราอยากเรียนรู้ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตเหมือนคนทั่วๆไป เราขอสิทธิแค่ขั้นพื้นฐานแค่นี้แหละค่ะ
กฎหมายออกมานับตั้งแต่นโยบายทวงคืนผืนป่า หรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบอย่างมากต่อพี่น้องที่อาศัยอยู่ในเขตป่า กฎหมายฉบับเหล่านั้นน่ะเพิ่งออกมากับการที่พี่น้องมีการประมาณเฉลี่ยการอยู่อาศัยมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ สองสามเจ็ดเก้า ก็คือเมื่อ หนึ่งร้อยสิบหก ปีก่อนน่ะเขาอยู่มาเขาอยู่กับป่ามาอยู่ในพื้นที่ป่าแล้วป่าถูกดูแลโดยพี่น้องเหล่านั้นโดยคนเหล่านั้นอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยเริ่มมีวัฒกรรมคำว่าไร่เลื่อนลอยกับไร่หมุนเวียนไร่เลื่อนลอยเข้ามาทำให้เกิดผลกระทบยังไงทำให้คนในเขตป่ากลายเป็นเขาไม่ใช่เราไม่ใช่คนเหมือนกันสิทธิขั้นพื้นฐานเขาขอเถอะทำไมเขาจะต้องขออ่ะในเมื่อมันเป็นสิทธิที่เขาควรได้รับอยู่แล้วทำไมต้องใช้การร้องขอคะในเมื่อความเป็นคนอ่ะมันควรได้เท่ากันอยู่แล้วอ่ะถนนไฟฟ้ามันควรจะเข้าถึงตั้งนานแล้วค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนอย่างฉันก็มีหัวใจ
ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้
หากชีวิตนี้สิ้นสลายให้ลมสุดท้ายนำพา
ก็ประมาณนี้นะฮะกิจกรรมกับพี่น้องชาวปกาเกอะญอนะฮะก็จะมีพิธีเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมีผูกข้อมือแล้วตอนนี้เขาไปให้อาหารปลากันนะฮะขอให้ไมค์อธิบายฮะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะวันนี้แล้วทำไมเราต้องมาทำคลิปนี้นะฮะ
หลักๆในวันนี้ค่ะกิจกรรมมันก็คือว่าเป็นการปักหมุดหมายพื้นที่ในการคุ้มครองวัฒนธรรมเนาะแล้วก็โฉนดชุมชนนะคะโฉนดที่ดินชุมชนเอ่อพี่น้องเนี่ยเขามีชุมชนกันมาก่อนหน้านั้นแล้วเขาอยู่อาศัยกันในพื้นที่นี้กันมาก่อนหน้าที่จะถูกปักป้ายเป็นเขตป่าสงวนด้วยซ้ำนะคะพอปีสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยเขาประกาศว่าเป็นตรงนี้เป็นเขตป่าสงวนเนาะมันเลยกลายเป็นว่าพี่น้องเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ไม่ได้มีความเป็นเจ้าของตามกฎหมายหรือแม้กระทั่งว่าความเป็นเจ้าของในการที่จะเอ่อเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆอย่างเช่นน้ำไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องก็ต้องการที่จะปักหมุดหมายว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ นี่คือพื้นที่ของเขาเขาอยู่มาตั้งตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วเขาอยู่มาเป็นร้อยปีก่อนที่กรมป่าไม้จะมาปักเขตนี้อีกซึ่งหมายความว่าใครก็ตามที่อยู่ในประเทศนี้เนี่ยหรือว่าอยู่ในชาตินี้มันจำเป็นจะต้องได้รับการอำนวยปัจจัยในการใช้ชีวิตแบบเหมือนเหมือนกันมันไม่ควรที่จะจำกัดสิทธิ์ว่าใครควรจะต้องได้แบบไหนหรืออย่างไรนะคะแต่ว่าณวันนี้ก็เป็นการประกาศทางวัฒนธรรมแล้วกันเป็นเป็นการประกาศการคุ้มครองทางวัฒนธรรมในพื้นที่นี้ว่า พี่น้องสามารถที่จะอยู่กับป่าได้ คนมันก็คือคนนะคะ คนทุกคนเป็นคนเท่ากัน คนก็คือคน เพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะแบ่งแยกว่าเขาหรือใครควรจะต้องได้แค่ไหนอย่างไร แต่ว่าทุกคนต้องได้สิทธิขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันหมด
จบแต่เพียงเท่านี้ต่อไปเราก็จะกลับลงไปที่เชียงใหม่นะฮะเพราะว่าแม่คองซ้ายเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะอยู่แถวๆเดียวกับเชียงดาวนะฮะที่พักที่เราจะไปนะคือโรงแรม River Art นะฮะเป็นโรงแรมที่แบบหรูอยู่สบายในห้องมีอ่างอาบน้ำมีทุกอย่างเลยนะฮะบริการดีเป็นโรงแรมบรรยากาศน่ารักนะฮะราคาไม่แพงด้วยนะฮะอยู่ใกล้อำเภอเมืองเชียงใหม่เลยใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ไปพักกันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นฟุตบรรยากาศทั้งหมดให้ดูนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของโป้งกับไม้นะ
ไม่ไม่ก็
<laughs> เพราะว่าโป้งไม่มีความรู้ไงโป้งเลยต้องให้ไม้อธิบายให้
ก็ก็ต้องขอบคุณที่ช่อง เดอะแฝด นะคะ มาสนใจประเด็นเรื่องทรัพยากรประเด็นของเอ่อพี่น้องชาวบ้านที่เกี่ยวเนื่องกับปากท้องโดยตรงเลย เพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี้เราควรจะต้องช่วยกันส่งเสียงเพื่อให้สิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยมันเป็นสิทธิของพวกเราทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย